สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาที่ 2 นะคะ จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ วันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามา พบกับโปรโมชั่นของหลังคาไฟเบอร์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังของกุ้งเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นหลังคาไฟเบอร์ผ่าน คือถ้าลูกค้าสั่งซื้อผ่านแอป ลาซาด้า นะคะ จะโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของโปรโมชั่น 10 ปีของ ลาซาด้า นะคะ วันนี้ออเดอร์ดีงามมาก ๆ เลยนะคะ มีออเดอร์7ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาเข้ามาดูนะคะ เป็นออเดอร์หลังคาไฟเบอร์นะคะ ที่ทางร้านพูนเสมอนะคะ จัดทำสั่งผลิตขึ้นเองนะคะ เราสั่งโรงงานผลิตเลยนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ หลังคาไฟเบอร์สีแบบสีส้มสดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปโดนแดดแล้วสีมันจะซีดนิดนึงนะคะ ก็จะสวยนะคะ จะทน พวกนี้ทนร้อนทนแดดทนฝนมากๆเลยนะคะ ดูออเดอร์นะคะ ออเดอร์จริงนะคะ ทุกอันนะคะ มีแผ่นออเดอร์จากทาง ลาซาด้า แปะอยู่นะคะ อันนี้นะคะ วันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ รวมส่งแล้วนะคะ ไม่ถึง 2,500 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นหลังคาสำหรับรถรุ่นคูโบต้า L34 กับ L45 นะคะ ส่วนอันถัดมานะคะ จะเป็นหลังคารุ่น L3 30 32 36 L40 นะคะ แล้วก็ 4750 ใส่คอมมอนได้หมดเลยตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปแล้วต้องขยับน็อตตรงไหนไม่ต้องเลยใส่ปุ๊บลงร่องลงล็อกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ดูงานใกล้ๆเลย หลังคาไฟเบอร์ใช้เหนียวทนนะคะ ใช้ยันลูกบวชเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น M รถรุ่นใหญ่รุ่นใช้คอมมอนทั้งหมดนะคะ ที่เป็นรถรุ่น M นะคะ M นะคะ M60 M70 85 95 108 ใช้ได้หมดนะคะ วันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน แต่โปรโมชั่นจะมีเฉพาะรุ่น L นะคะ รุ่น M เรายังไม่ได้ทำโปรโมชั่นเดี๋ยวเดือนหน้า เราจะมาพบกับโปรโมชั่นรุ่น M กันนะคะ ใครสนใจนะคะ หลังคาไฟเบอร์ของพูนเสมอนะคะ ส่งได้ถึงที่ทุกบ้านถึงหน้าบ้านทุกที่เลยนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ ไม่ถึง 2,500 บาท โปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ